เอาดูที่ดูที่
มันไม่ค่อยมีเขียดก็ไม่มีครับ ครับ
หากินทั้งวันได้ตัวสองตัวนั่น
ครับแต่ไม่คุ้มเลยครับ
ไม่คุ้มเลย
แค่หมดวันนี่ก็ได้ตัวเดียวนี่ก็
คุ้มแล้วพอกินแล้ว
ก็ได้ได้ได้ที่เรา
แล้วปิดตรงเนี้ย
ได้ครับ เพราะว่าเราเรายกระดับขึ้น ถ้าเรายกระดับตรงนี้ขึ้นที่สามเมตรนะครับ น้ำตรงนี้ก็อยู่ที่สามเมตรครับที่เราขุดลงไป
มันแห้งแล้วมันแห้งเลยหน้าแล้ง
กูจะแห้งเลยเนี่ยว่าอย่างน้อยลึกสักสามเมตรลงไปจากดิน
ถ้าลึกสามเมตรแล้ว